ไปดูนี่เลยความคืบหน้านะครับของการเยียวยา เมื่อวานนี้เรานำเสนอไปแล้วบางส่วนนะฮะที่กระทรวงการคลังเขาออกมาเสนอมาตรการเยียวยา
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้า 19 มกราคมเนี่ยจะเสนอเข้าครม.ถ้าผ่านปุ๊บทำได้ทันที ประเด็นหลักก็คือ 3,500 บาทนะครับต่อคน โดยจะให้ 2 เดือน ก็เท่ากับว่าคนหนึงเนี่ยจะได้ 7,000 กุมภากับมีนา
ก็คือกุมภากับมีนา
2 เดือนเดือนละ
อืม
3,500 ก็จะได้คนละ 7,000 นะครับทีนี้อันนั้นคือมาตรการที่เยียวยาออกมารวมถึงยังมีลดค่าน้ำค่าไฟ
อ่า
ค่าเน็ตอะไรโอ้โหหลายอย่างมาก
ใช่ลดค่าน้ำค่าไฟ10%
อะไรลักษณะแบบนี้เป็นมาตรการที่เขาออกมานะครับทีนี้พอมันออกมาเนี่ยไอ้เรื่องที่ว่าใครได้ไม่ได้นั่นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเอาเรื่องตัวมาตรการก่อนนะครับพอออกมาเท่านั้นน่ะนะฮะก็มีหลายฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม อืม อืม
หนึ่งในฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยและควรจะให้มีการปรับปรุงแก้ไขก็คือทางเพื่อไทยนะครับหลังจากที่รัฐบาลออกมาเนี่ยทางเพื่อไทยก็ออกเลยฮะทางพรรคเพื่อไทยเขาออกแถลงการแล้วก็เมื่อวานแถลงแล้วรอบหนึ่ง
อืม
นะครับวันนี้ก็ออกเป็นแถลงการนะครับบอกว่าจากการที่รัฐบาลนะครับเปิดเผยมาตรการการเยียวยาออกมาเนี่ยไอ้ 3,500 บาท 2 เดือนเนี่ยนะฮะแล้วก็มาตรการอื่นๆเนี่ยเพื่อไทยนะฮะโดยคณะกรรมการนโยบายและวิชาการเห็นว่า มาตรการ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นเนี่ยไม่เพียงพอนะฮะ
อืม
และไม่สามารถเยียวยาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนได้
ครับ
ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยได้เสนอชุดมาตรการรองรับผลกระทบไปแล้ว 17 มาตรการตั้งแต่ 11 มกราคมนะครับ พร้อมทั้งนะฮะพร้อมทั้งโอกาสนี้เนี่ย เพื่อไทยเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการมาตรการสำคัญเร่งด่วน 5 เรื่องนะครับ
อืม
5 เรื่องเรื่องแรกกลุ่มแรงงานนอกระบบที่ไม่มีประกันสังคม อันนี้ไม่ได้มีมาตรา 33 นะฮะไม่ได้อยู่ในประกันสังคมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระลูกจ้างกลุ่มเปราะบางเกษตรกรให้แบ่งจ่ายเดือนละ
อ่า
5,000 3 เดือน
โอ้โห 15,000เท่ากับให้15,000
15,000 15,000 นะครับสำหรับนอกพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามประกาศของรัฐนะฮะอันนี้ที่
อืม
5,000 3 เดือนนะฮะ
อ่า
และแบ่งจ่ายเดือนละ 6,000 3 เดือน สำหรับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามประกาศของรัฐยกตัวอย่าง
ห้าจังหวัด
สมมุติว่าผมอยู่ในสมุทรสาคร
อันนี้ควบคุมสูงสุด
ผมอยู่ในสมุทรสาครผมเป็นอาชีพอิสระ
อืม
เพื่อไทยก็บอกถ้าแบบนี้เนี่ยควรเป็น 6,000 3 เดือน
3 เดือน ก็คือ18,000
18,000 แต่ถ้าอยู่ในระดับที่รองลงมาอาจจะไม่หนักหนาสาหัสมากเช่นนนทบุรีหรืออะไรใกล้เคียงเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็น
อืม อืม
5,000 3 เดือน
อืม
นี่คือ ข้อที่ 1 ที่เพื่อไทยเขาเสนอข้อที่ 2 อันนี้สั้นๆนะฮะตั้งกองทุนสินเชื่อเพื่อ SME นะครับจำนวน1ล้านล้านบาทไม่ผ่านกลไกสถาบันเชิงพาณิชย์ ข้อ3นะฮะข้อ 3 มาตรการโครงการจ้างงาน
อืม
นะฮะสำหรับแรงงานในระบบประกันสังคม ภาครัฐสนับสนุนเป็นระบบขั้นบันได 50-60% ตามโซนความรุนแรงเป็นระยะเวลา 6 เดือน
อืม
โดยภาครัฐเนี่ยสนับสนุนค่าจ้างผ่านผู้ประกอบการไปที่ลูกจ้างเพื่อรักษาระดับการจ้างงานโดยไม่ใช่แบบที่รัฐบาลเยียวยาผ่านระบบประกันสังคมซึ่งไอ้แบบนั้นเนี่ยเพื่อไทยบอกว่ามันเป็นการแก้ปลายเหตุ
คือข้อ3เนี่ยถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือรัฐช่วยจ่ายเงินเดือน
นะนั่นแหละง่ายๆคืออย่างนั้นเลย
รัฐช่วยจ่ายเงินเดือนคือกลัวบริษัทเนี่ยจะไปไม่ไหว
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ใช่
รัฐช่วยจ่ายเงินเดือน 50%
ใช่คือที่ผ่านมามันเกิดเหตุที่ว่าแบบบางทีพอมันเกิดอย่างนี้ปุ๊บล็อกดาวน์เนี่ยบริษัทบอกโอ้แบบนี้หาเงินไม่ได้จ่ายตังค์จ่ายเงินเดือนไม่ไหว
เออ ใช่
เพื่อไทยก็เลยเสนอบอกอ่ะงั้นแบบนั้นเนี่ยรัฐก็ไป support เขาแต่ support เงินเดือนนะ
อ่า
ไป support เงินเดือนไม่ต้องไป support จากประกันสังคมเพราะแบบนั้นมันปลายเหตุแล้ว
ซึ่งแนวทางนี้สิงคโปร์ใ
เออ ใช่ตอนที่เราเคยโควิด
ช้การช่วยจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน
ไปช่วยแบ่งเบา นี่เพื่อไทยเขาเสนอข้อที่3ข้อที่4ก็มีพักหนี้ผู้ประกอบการนะครับรวมถึงเกษตรกรไม่ต้องจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ยและธนาคารหยุดคิดดอกเบี้ย6เดือน
อืม
ข้อที่5อันนี้อาจ จะได้สำหรับคนที่ขับแท็กซี่หรือกำลังซื้อรถหรือกำลังซื้อบ้านก็คือว่าลดภาระของประชาชนนะฮะอุดหนุนภาระดอกเบี้ยสำหรับผู้ที่ผ่อนยานพาหนะ ที่อยู่อาศัยที่ได้รับผลกระทบเป็นระยะเวลา6เดือน
เอออันนี้โอเค
อันนี้จะคล้ายกับรอบที่แล้วที่ หลาย leasing หรือว่าหลายบริษัทที่เขา
อ่า
เรียกว่าอะไรขายรถเนี่ยเขาก็จะออกให้ก็คือเป็นลดดอกเบี้ยหยุดไว้
อ่า หยุดจ่ายดอก
หยุดจ่ายดอกคือหยุดการผ่อนชำระรอบที่แล้วหยุดเป็นการผ่อนชำระ
อ่า
แต่ดอกยังเหมือนเดิม
ดอกยังเดิน
แต่สมมติรอบที่แล้วเนี่ยเราล็อกดาวน์3เดือนใช่ไหม
อืม
3เดือนนั้นเนี่ยก็หยุดจ่ายไปเลย
อืม
แต่ค่อยไปทบเอาแต่ดอกเท่าเดิมนะบางที่ดอกเพิ่มด้วย
อ่า ฮะ
<laughs> แต่อันนี้คืออุดหนุนภาระดอกเบี้ย
คือเอาง่ายรัฐเข้าไปจ่ายดอกแทน
นั่นแหละ
อ่า
ก็ถือว่าน่าสนใจน่าสนใจ
สมมติผมผ่อนรถอยู่ผมกระทบผมก็ไม่ต้องจ่ายต้นสัก3 เดือนอยู่ให้ผมนี่นะ
อ่า อ่า
แล้วดอกเบี้ยที่มันเดินเนี่ยรัฐเขาจ่ายให้
อ่า
เพราะไม่งั้นลิสซิ่งก็จะบ่นอีกว่า
ใช่อ้าวฉันก็ไม่ได้อะไรเลยสิ
อ้าว ฉัน3 เดือนเนี่ยไม่ได้ทั้งดอกไม่ได้ทั้งต้น
อ่า
ฉันก็ต้องจ่ายลูกจ้างเหมือนกัน
ใช่อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนั้น6เดือนอันนี้เป็น5ข้อที่ทางเพื่อไทยเขาเสนอมาเบื้องต้น
อืม อืม
ในการที่จะเสนอความเห็นมาว่าควรจะเยียวยาในลักษณะแบบนี้มากกว่า
อ่ะ
อ่า
ไปดูอีกหนึ่งแนวทางที่มีคนเสนอมานะคุณเทพไท เสนพงศ์
ครับ
คุณเทพไท เสนพงศ์สสนครศรีธรรมราชประชาธิปัตย์ครั้งที่แล้วแกเสนอเหมือนกัน
อ่า
ครั้งที่แล้วแกก็เสนอจำได้แกก็เสนอคล้ายๆครั้งที่แล้วนี่แหละแกบอกว่าไอ้สี่มาตรการแรกเนี่ยไอ้ลดค่าน้ำค่าไฟไอ้ลดค่าอินเทอร์เน็ตไอ้คนละครึ่งที่จะเพิ่มสิทธิ์เนี่ยแกเห็นด้วยหมดเลยนะ
อืม ครับ อืม
แต่ 3,500 บาท2 เดือนเนี่ยแกบอกว่ามันน้อยไป
อ๋อไม่พอ
ไม่พอ
7,000นี่ไม่พออืม
ใช่ขอ 3 เดือนได้ไหม
อืม
ขยายเป็น3 เดือนนะเอาเป็นสักเนี่ย 1,500 เนี่ย
อืม
นะ3 เดือนนะแล้ววิธีการเนี่ยวิธีการคือคุณเทพไทบอกยังไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีการอันใหม่ล่าสุดเนี่ยของภาค รัฐบาลจะทำยังไง
อืม
จะให้ลงทะเบียนผ่านแอปหรือเว็บไซต์ใหม่หรือเปล่าหรือใช้ฐานข้อมูลเก่าที่มีอยู่กับการระบาดรอบแรกหรือเปล่าแต่ต้องยอมรับว่าไอ้วิธีตอนที่ใช้ตอนแรกเนี่ยมันมีจุดอ่อน มันมีปัญหามันทำให้คนเนี่ยได้รับผลกระทบเนี่ยบางคนเขาไม่รับการเยียวยาเขาไม่มี
ครับ
มือถืออ่ะไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะครั้งแรกคุณเทพไทก็พูดประเด็นนี้
อืม ใช่
แกบอกว่าคนแก่ไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
แล้วกระทบทำยังไงไว้วานลูกหลานก็ไม่ได้ลูกหลานก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ลำบากไปอีกอยากให้ทบทวนวิธีการใหม่แล้วแกก็เสนอวิธีการแบบนี้ฮะก็บอกว่า เยียวยาเป็นครัวเรือนสิ ไม่ต้องจ่ายเป็นคน
อืม
เยียวยาเป็นครัวเรือนเลยดูตามบัญชีทะเบียนบ้าน เพราะคนทั้งประเทศมีทะเบียนบ้านอยู่แล้ว ดูตามทะเบียนบ้านของสำนักงานทะเบียนราษฎรกระทรวงมหาดไทยนะฮะแกยกตัวอย่างว่าประเทศไทยเนี่ยมี20ล้านครัวเรือน
อืม
ถ้าตัดพนักงานวิสาหกิจตัดราชการตัดครอบครัวที่เป็น ประกันสังคมออก
อืม
จาก20ล้านครัวเรือนเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณสัก15ล้านครัวเรือน
อืม
15ล้านครัวเรือนจ่ายไปเลย เขามีกี่คนก็จ่ายไปเลย
อ๋อ คือยึดตามชื่อในทะเบียนบ้านเลย
ใช่
อ่าก็ง่ายดีแบบนั้น
ใช่ คือวิธีนี้ก็บอกว่าวิธีนี้มันประหยัดงบด้วยนะ
อืม
เพราะว่าครัวเรือนของราชการเนี่ยเขาดูแลกันอยู่แล้ว
ครับ
รัฐวิสาหกิจเขาดูแลกันอยู่แล้วก็ตัดออกไปเหลือแค่15ล้านครัวเรือนแล้วก็ช่วยเข้าที่ที่มันมีข้อมูลที่ฐานข้อมูลจะโอนเงินจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันง่ายกว่าการที่ต้องมาใช้แอปพลิเคชันหรือลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ นี่แกเสนอแบบนี้แต่
อืม ก็
อันนี้ผมมีคำถามต่อนะผมไม่รู้คุณเทพไทอาจจะ
ว่า
ลืมหรือเปล่า
ว่า
สมมติในครัวเรือนที่พ่อแม่ลูกอยู่กัน3คน
อืม
พ่อกับแม่เป็นราชการสมมติพ่อเป็นราชการลูกยังเล็กไม่นับ แม่ เป็นพนักงานบริษัทแม่เป็นอาชีพอิสระ
อืม
ใช่ไหม
รับจ้าง
รับจ้าง
สมมุติว่ารับจ้าง
แม่เนี่ยกระทบแน่ๆ
อืม
เพราะว่าไม่ได้มีการจ้างงานแต่พ่อเนี่ยมีราชการดูแลอยู่หมายความว่าพ่อก็ต้องแบ่งมาดูแลแม่เหรอ
ครับ
เนี่ยไหมตัวแม่ก็จะไม่รับการชดเชยหรือเปล่าถ้าตีเป็นครัวเรือน
เออแต่ถ้าแบบนั้นมันต้องจำแนกออกจากกันนะ
อืม
ต้องแยกนะคือถ้ายึดตามทะเบียนบ้านเนี่ยก็โอเคส่วนหนึ่งแต่มันต้องมาตรวจสอบรายละเอียดเชิงลึกหรือเปล่า
เออ ใช่ อืม
ว่าโอเคราชการก็ตัดไป
อ่า
หรือจะใช้โอเคถ้าเพราะว่าชื่อของราชการเนี่ยมันมีอยู่ในรายชื่อของนี้อยู่แล้วแหละระบบอยู่แล้วว่าใครเป็นราชการใครเป็นรัฐวิสาหกิจ
อืม คือ
มันก็ตัดออกไปได้
คือ มันไม่ใช่หมายว่าทั้งครัวเรือนเนี่ยมีราชการทั้งบ้านเป็นราชการกันหมดไม่ใช่ใช่ปะล่ะบางบ้านเขามีราชการมีเอกชน
อ่า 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 เอออันนี้เดี๋ยวต้อง ไปเคลียร์กันอีกนิดนึง
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ในแง่ของเชิงลึกของรายละเอียดว่าจะยังไงถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็คล้ายๆกับสิ่งที่มาเลเซียหรือสิงคโปร์เคยทำนะ
เออ อืม
ก็ไล่ดูเอาจาก บัญชีทะเบียนเลยว่าใครอะไรยังไงอายุเท่าไหร่อยู่บ้านไหนก็ให้ไป
ครับ
เออก็เป็นข้อเสนอหนึ่งนะครับที่คุณเทพไทเสนอมานะฮะแต่ว่าเอาจริงๆ
อืม
หลายๆครั้งในการเยียวยาที่ผ่านมารัฐก็เก็บข้อมูลไปเยอะมากแล้วนะ
โอ้โหทุกอย่าง
ทั้งในแอปทั้งในเว็บไซต์ทั้งในโอ้โห เก็บไปเยอะนะ
คือมันเป็นข้อสงสัยของประชาชนเหมือนกันนะว่าเราผ่านการลงทะเบียนมาหลายโครงการ
เออ ใช่
หลายโครงการมาก
แล้วลงใหม่ทุกรอบนะ
ใช่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีฐานข้อมูลเก่า
เออ
หรือแต่ละหน่วยไม่โคกันใช่ไหม
ครับ เออ
ถ่ายบัตรประชาชนเนี่ย มีกี่ครั้งก็ถ่ายจำนวนครั้งมี5โครงการก็ถ่าย5โครงการ
เออ
กรอก5ครั้งก็กรอกชื่อเหมือนเดิมนี่แหละชื่อไม่เคยเปลี่ยน
ครับ อืม
แต่ทำไมไม่ลิงก์กัน
อืม
ใช่ไหม
นี่เป็นด้านหนึ่งที่ก็มีคำถามเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่รัฐเดี๋ยวเขาคงต้องไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าในมาตรการตรงนี้จะอย่างไรนี่เป็นข้อเสนอที่เราคุยกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนนะครับวัคซีนที่กำลังจะมากันเนี่ยในต้นปีไปจนถึงกลางปีนี้นะฮะกับคำถามหนึ่งว่าเราควรจะได้ทุกคนหรือเปล่า
อืม อืม อืม
ใช่ไหมเราควรจะได้ทุกคนหรือเปล่าหรือต้องเป็นกลุ่มไหนได้ก่อนอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งแต่วันนี้มีความเห็นนะฮะมีความเห็นจากผู้ที่เขาประกาศตัวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาชิงผู้ว่ากรุงเทพแน่นอน
อืม
นะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ นะครับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร
อ่า
แล้วก็อดีตรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้คุณชัชชาติก็เสนอความเห็นและเป็นความเห็นที่น่าสนใจ
อืม
คือคุณชัชชาติว่าแบบนี้บอกว่าพอไปดูสถานะการเงินเนี่ยนะฮะในรายงานของสำนักงานผู้ตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยสิ้นเดือนกันยาปี 62เนี่ยนะฮะ กรุงเทพเนี่ยมีเงินสะสมปลอดภาระผูกพันเนี่ยถึง 53,568 ล้านบาท
โอ
50,000 ล้านอ่ะตีคร่าวๆ
้
50,000 ล้านโดยประมาณ
อ่า
ซึ่งคุณชัชชาติบอกจริงๆ ส่วนนี้ก็คือเงินภาษีที่เก็บมาและยังไม่ได้ใช้
อืม
50,000 กว่าล้านนี่นะฮะ แล้วคุณชัชชาติก็บอกว่าถ้าเทียบกันตอนนี้กรุงเทพเนี่ยมีประชากรตามทะเบียนบ้านนี่นะฮะประมาณ5,600,000 คนโดยประมาณ ถ้ารวมคนที่เข้ามาทำงานด้วยแล้วเนี่ยประมาณ2ล้านกว่าเนี่ยก็จะรวมได้ประมาณคร่าวๆ8ล้านกว่าคน
อืม
อันนี้คือประชากรในกรุงเทพ8ล้านคน ถ้าเราจะฉีดวัคซีนโควิดให้ทุกคนนะฮะคนละ2โดสอันนี้เป็นพื้นฐานใช่ไหมคนละ 2โดสเนี่ยในราคา
อืม
1,000 บาทต่อคนเนี่ย มันจะใช้งบประมาณทั้งหมด 8,000 ล้าน
อืม
8,000 ล้านซึ่งกทมเนี่ยมีเงินสะสมมากพอที่จะรับภาระแทนประชาชนได้ทันทีก็คือกทมมีเงินที่จะทำให้ประชาชนฉีดฟรีได้เลย
เออ
จากไอ้เงินที่มีอยู่ 50,000 กว่าล้านเนี่ยใช้ไป 8,000 กว่าล้านเนี่ยมันก็ยังเหลื
โอ้เหลือตั้ง 40,000กว่าล้าน
อเฟือ แล้วคุณชัชชาติก็เลยบอกว่าการสร้างความมั่นใจด้านสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อปากท้องของประชาชนและการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในเมืองที่มีความหนาแน่นของประชากรสูงเนี่ยมีโอกาสระบาดรุนแรงท้องถิ่นในหลายแห่งเช่นนนทบุรีแหลมฉบังเนี่ยได้มีแนวคิดนี้แล้วกทมเองน่าจะร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขได้ทันทีเพราะมีความพร้อมมากที่สุดแล้วก็ตบท้ายด้วยว่า เวลามีค่าครับ
อืม คือแนวคิดคุณชัชชาติเนี่ยก่อนหน้านี้รู้สึกจังหวัดนนทบุรีป่ะ
นี่ไงที่เขาบอกเนี่ยนนทบุรีแหลมฉบัง
อ่า เขามีแนวคิดแล้วเขาก็คล้ายๆกับว่าบางทีไม่ต้องรอรัฐบาล
ใช่ คือแต่ละจังหวัดเนี่ยมันมีการจัดเก็บภาษีอยู่แล้วไงใช่ไหมภาษีท้องถิ่นภาษีอะไรก็ว่าไป
อ่า ภาษีโป่งภาษีป้ายอะไรของเขาเนี่ย
ที่เขาเก็บไว้ของเขาได้อยู่แล้วเนี่ยซึ่งมันก็มีเงินอยู่พอสมควร
อืม
แต่ละที่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าแต่ละจังหวัดมันมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะตามพื้นที่ของแต่ละจังหวัด ความพร้อมด้านเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่าแต่ละจังหวัดมันก็ต้องมีเงินที่คงไว้อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งโอเคอย่างกรุงเทพเนี่ยคุณชัชชาติก็บอกแล้วว่าเงินเนี่ยมันมี 50,000 กว่าล้านส่วนเงินที่ใช้วัคซีน
อืม
8,000 ล้านเอง
ใช่
มันก็น่าจะ support ได้นะแล้วมันโยงกับเรื่องของเศรษฐกิจคือถ้าเรามีความพร้อมเร็วเนี่ยโอกาสที่เราจะฟื้นเร็ว มันก็มีโอกาส
อืม แล้วประเด็นคือจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อระดับเกิน50คนเนี่ย ก็น่าจะให้เขาได้เริ่มทำได้เริ่มฉีดก่อนหรือเปล่า
ใช่ คือจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงอ่ะใช่ไหมที่มีประชากรติดเยอะ
อ่า แดงควบคุมอ่ะ สีแดงควบคุมอ่ะ
ใช่ก็น่าจะมีโอกาสอย่างสมุทรสาครเงี้ยก็ควรจะได้รับก่อนหรือเปล่า
ใช่ ระยอง
อะไรลักษณะนี้
คำถามคือว่าคำถามต่อมาคือว่า ภาครัฐเนี่ยจะยอมให้หน่วยงานท้องถิ่นเนี่ย สามารถใช้เงินที่มีอยู่เนี่ย สั่งซื้อวัคซีนแล้วมาฉีดได้เลยไหม โดยที่ไม่ต้องรอรัฐ ใช่ไหม
แต่รูปแบบการปกครองของเราเวลานี้มันไม่ให้โอกาสอย่างนั้นไง
เออ
คือรูปแบบของเราสุดท้ายเนี่ยผู้ว่าก็ต้องรอทางส่วนกลางมหาดไทย
ต้องรอวัคซีนจากมหาดไทยอย่างเงี้ยเหรอ
คือรูปแบบการบริหารราชการแผ่นดินของเราเนี่ยมันเป็นระบบรวมศูนย์เป็นหลัก
อืม
คือมันมาจาก top แล้วก็ down ลงมามันไม่ใช่
ฮะ
down ขึ้นไป top แบบสหรัฐใช่ไหมสหรัฐ
เออ
ผู้ว่าแต่ละรัฐเนี่ยเขามีอำนาจในการบริหารจัดการภาษีของตัวเองได้
ออกกฎหมายเองได้
อะไรลักษณะแบบนี้ซึ่งมันต่างกันแต่นี่คือมันต้อง
อืม
top ลงมาก่อนแล้วมัน down ลงมา
ซึ่งมันช้าไง
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรอส่วนกลางก่อนว่าจะว่ายังไงเพราะถ้าส่วนกลางว่าอ้าวกรุงเทพเอาไปเลยใช้ได้อย่างนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่คุณชัชชาติสามารถทำได้แต่ว่านี่คือมันต้องรอแบบนั้นไง
อืม นี่เป็นการแสดงวิสัยทัศน์หนึ่งของคุณชัชชาติแล้วนะ
โครงสร้าง ไม่รู้เป็นการ
เอ
หาเสียงมาในตัวหรือเปล่า
อเป็นแสดงวิสัยทัศน์อย่างหนึ่งก่อนที่แกจะลงสมัคร
แต่ก็เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่เราคุยกับอาจารย์ธิตินันเนี่ยแกก็บอกว่าถ้าประเทศไหนวัคซีนพร้อมใช่ไหมฮะเงินพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจดีเนี่ยโอกาสฟื้นเนี่ยมันเร็ว
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวัคซีนก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่จะนำไปสู่จุดนี้
ครับ อ่ะ
ดูจบแล้วหากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเราอยากให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับร่วมกันสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิก YouTube matichon TV กันเข้ามาได้นะครับเพราะว่าการเมืองเป็นของทุกคนประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube matichon TV เป็นของทุกคนครับ